ท่านสาธุทธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ก็ขอมาสรุปสติป,ปฏิปทาในการปฏิบัติเพื่อเป็นปรบสดาสีทาคาอนาคารหันตรทั้งนี้เพะอะไรเพราะว่าทีา่พูดมาแล้วรู้สึกว่าเยืนเยอะน่ารำคาญใจท่านผู้มีปัญญาด,ดีแล้ว หรือว่าท่านผู้มีความเฉลาดในปฏิปทาแห่งการปฏิบัติท่านฟังมาแล้วท่านคนจะลำคาญใจมานานเพราะว่าปฏิเวตาที่ปฏิบัติให้เข้าถึงความเป็นพระอริยเจ้าทุกชั้นความจริงมีอยู่หน่อยเดียวเท่านั้นไม่มีอะไรมากขอย้อนไปถึงเรื่องราวในสมัยที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ายังทรงพระชนอยู่ ในสมัยนั้นมีพระเข้าไปศึกษาเรกรกมาถานกับองค์สมเด็จพระบระมครูเมื่อศึกษาแล้วเอาศึกษท่านศึกษากันในความจริงไม่ได้พูดมากองค์สมเด็จพระผู้้มีพระพาเจ้าก็ทรงสอนได้เพียงย่อยๆเท่านั้นและท่านโบนั้นท่านเป็นคนดีท่านมีอารมณ์ดีท่านมีบารมีครบ ว่ามีวิทยาบารมีเป็นอย่างยิ่งมีขันติบารมีเป็นอย่างยิ่งมีปัญญาบารมีเป็นอย่างยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็มีปัญญามีวิทยามีขันติเป็นสําคัญเมื่อฟังคําสั่งสอนจากองค์สมเด็จพระสุนทนแล้วก็นําไปประพฤติปฏิบัติไม่เห็นว่ามีใครต้องกลับมาถามองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์มากนักก็มีบางพวกเท่านั้น ที่ไปแล้วไม่สํเาเร็จมักไม่สําเร็จผลกลับมาหาองค์สมเด็จพระพุทธสลใหม่องค์สมเด็จพระจอมไตรแนะนําอีกนิดหน่อยครั้งกลับไปปฏิบัติก็เป็นพระอรหันต์เมื่อดูแล้วการปฏิบัติในพระพุทธศาสนาเป็นของไม่ยากสําหรับคนเอาจริงแต่เรื่องคนไม่เอาจริงไม่ใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาน,นี่ใครก็สอนไม่ได้ มีตัวอย่างทมไปในสมัยเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายัางทรงพระชนอยู่มาวันนี้เราก็มาพูดกันด้านสรุปที่พระศึกษาประธรมคำสั่งสอนจากองค์สมเด็จพระบรมครูเสร็จแล้วต่อจากนั้นไปเวลาจะเข้าป่าก็เข้าเวลาภาษาลีบทภาษาลีบทก็แนะนำข้อวัดปฏิบัติตามสมควร คำแนะนำในที่นี้ก็ไม่มีอะไรมากนอกจากให้รู้จักรักษากำลังใจเห็นว่าชาติพิทุกขาความเกิดเป็นทุกข์ชราพิทุกขาความแก่เป็นทุกข์เมื่อนำพิทุกขังความตายเป็นทุกข์แล้วโสกเวทวทตุขโทมนัสเป็นต้นเดืยความาวเศร้าโศกเสียใจก็เป็นทุกข์ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจก็เป็นทุ แล้วก็เป็นทุกข์สิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันจะปรากฏมีเป็นทุกข์ขึนมได้ก็เพราะอาศัยความเกิดเป็นสําคัญถ้าเราไม่เกิดที่อย่างเดียวสิ่งที่พูดมาแล้วทั้งหมดมันก็ไม่มีแต่การไม่เกิดนี้ก็ควรจะไม่เกิดประเภทเข้าถึงพระนิพพาน <c oughs> ว่าตายจากคนไปเกิดเป็นสัตว์นรกก็เรียก,กิดเป็นเปรตก็เกิดเป็นอส,สุรกายก็เกิดเป็นสัตว์เลี้ยาฉก็เกิดเป็นเทวดาก็เกิดเป็นพรหมก็เกิดเราคนหาทางไม่เกิดคือไปพระนิพพานสําหรับพระนิพพานนี่เคยพบในพระไตรปิฎกที่องค์สมเด็จพระจนาสีทรงตอบปัญหาของธราม รามถามว่าพระนิพพานไม่เกิดใช่ไหมองค์สมเด็จพระจอมตจทรงตรัสว่าสําหรับพระนิพพานจะเรียกว่าเกิดก็ไม่ใช่จะว่าไม่เกิดก็ไม่ใช่ไทยชาใช้คําว่าเกิดก็ต้องมีตายเพราะพระนิพพานเป็นแดนอมตะไม่เป็นแดนที่ไม่มีความตายตอนนี้ท่านสงสัยก็สงสัยไปเถอะไม่แก้ให้ฟังถ้าอยากจะเข้าใจก็ทําใจถึงพระอรหันต์เอง มาพูดตอนนี้ดีไม่ดีก็จะมาโมเมโปเปีตาหนังเอาคนพูดเป็นพระอรหันไปด้วยเราช่วยกันกระพือข่าวว่าตัมมาเป็นพระอรหันไปมากมายแล้วคำนี้ตัมมาไม่ขอยอมรับใครก็ถามว่าเป็นท่านเป็นพระอรหันหรือไม่เป็นพระอรหันไม่ยอมรับทั้งหมดทั้งสองอย่างเพราะว่าไม่มีอะไรจะยอมรับ วเวลานี้อยู่ในฐานะพระแก่ที่กำลังจะตะบันน้ำกินอยู่แล้วจะคลานไปไหนมันก็ไม่ค่อยจะไหวอยู่แล้วจะหันหรือไม่หนมันก็อยู่ตรงนี้แหละไม่ช่มันก็ตายตายเมื่อไรคันห้านี้ก็ชื่อว่าตัดย่ายขาดมิดกันแต่ว่าถ้าจิตไม่หมดจะกินเลสก็ต้องไปมีคันห้าใหม่จะมีใหม่หรือไม่มีใหม่ก็ช่างหัวมัน เวลานี้เราไม่สนใจมันก็หมดเรื่องกันมันจะแก่ก็เชิญแก่มันจะป่วยก็เชิญป่วยมันจะตายก็เชิญตายไม่ได้เคยห่วงใยอะไรทั้งหมดที่ไม่ห่วงใยนี่ไม่ใช่เป็นพระอรหันต์ก็รู้อยู่ว่ามันเม,มีสภาวะของมันเป็นอย่างนั้นจะมานั่งห่วงใยทําไมจะไปสนใจกับอะไรกับมันมันจะป่วยถ้าเรามีงานก็ทําทําไว้แล้วก็ทําทําไม่ไว,แว้แล้วก็เลิกทําแล้วก็เลิกทําเสีย มันก็หมดเรื่องกันตอนนี้มาพูดกันถึงพระที่จะเข้าไปถึงไปหาภาษาริบุตรภาษาริบุตรแนะนําอย่างนั้นท่านก็อยากเป็นพระละหันบ้างท่านก็ถามว่าพวกผมที่เป็นปุถุชนคธนธรรมดาคนหนานแน่นไปด้วยกิเลสถ้าต้องการจะเป็นพระโสดาบันทํำยังไงขอรับ พระสารีบุตรก็ตอบว่าท่านจงพิจารณาว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่เรียกว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเราเราไม่มีในมันมันไม่มีในเราจิตใจของท่านเือรณมอย่างนี้แล้วไม่ใช่ท่านก็เป็นพระโสดาบันพระผู้นั้นก็ถามต่อไปว่าถ้าผมเป็นพระโสดาบันแล้วต้องเป็นเป็นต้องการเป็นพระสกิทาคามีจะทำยังไงขอรับ ท่านก็บอกกูว่าตั้งกําลังใจให้ดีแล้วก็พิจารณาแบบนั้นว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่เรียกว่าเรามันไม่ใช่เราไม่ใช่องเราเราไม่มีในมันมันไม่มีในเราจิตใจของท่านละเอียดเข้าท่านก็เป็นทระสกิทาคามีพระผู้นั้นก็ถามต่อไปว่าในเมื่อพระผมเป็นสกิทาคามีแล้วต้องเป็นการเป็นพระนาคามีทํำยังไง แต่ก็บอกว่าพิจารณาอย่างนั้นแหละคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในมันมันไม่มีในเราจิตใจละเอียดแล้วว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราจริงท่านก็เป็นพระนาคามีแล้วท่านก็ถามพระก็ถามตอบไปว่าในเมื่อผมเป็นพระนาคามีแล้วต้องการเป็นพระรหันผมจะพิจารณาอย่างไง ตอบว่าพิจารณาแบบเดียวกันคือว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา,เรา,เ,ราเราไม่มีในมันไม่มีในเราเราไม่มีในมันมันกับเราไม่ใช่ส่วนเดียวกันคือมันก็มันคือขันห้าเราคือจิตเมื่อจิตจะไม่เห็นว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราสักอย่างเดียวเขาก็เป็นพระอาหันพระพรค์นั้นก็เลยถามต่อไปว่าเมื่อเป็นพระอาหนแล้วไม่ต้องทําอะไรเลยใช่ไหมหยุดเลย ท่านบอกว่าไม่ใช่พระอรหันต์ก็ทําอยู่เสมอเพื่อทรงอยู่ความเพื่อทรงความเป็นสุขทําให้ใจเป็นสุขรวมความว่าสําหรับพระอระหันต์ก็คิดเป็นปกติว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณคือร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราในความจริงปฏิเวทาการปฏิบัติเป็นพระอริยเจ้ามีอยู่เท่านี้เองที่พูดมาทะยืดยาวแต่ความจริงสร้างความยุ่งสร้างความยาก แต่ก็ต้องพูดกันเพื่อว่าไอ้ที่พูดมานั้นมันก็ยังยอ่อที่พูดกันจริงๆแล้วพูดกันมากกว่านั้นทําไมจึงพูดมากเพราะมีคนสงสัยมากถ้าว่ากันถึงการศึกษาในการปฏิบัติเพ่เข้าถึงความเป็นพระอริยเจ้าถ้าศึกษากันมากเกินไปนี่รู้สึกว่าจะยุ่งมากเพราอะไรก็เพราะว่าอารมณ์ไม่สามารถจะจับจุดไหนพบ ถ้าเรามาพูดกันท้งจุดนี้จริงๆเอาใจเข้ามาตั้งกันจริงๆทั้งชายทั้งหญิงถ้าพิสทธิ์สชนมณเฑอุบาสกุบาสิกามเหมือนกันมานั่งพิจรารณากันจริงๆว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราก็น,นั่ง ว่าร่างกายนี่มันเป็นเราจริงเป็นของเราจริงของเราจริงๆไม่ว่าอะไรทั้งหมดมันต้องอยู่ในอำนาจของเราอย่างแก้วที่วางไว้ข้างหน้าแลือภาชนะที่วางไว้ที่มันเป็นสมบัติของเราไม่มีใครอื่นคนอื่นมาเป็นเจ้าของเราจะหยิบไปไว้ตรงไหนมันก็อยู่ตรงนั้นเราจะคว้างทิ้งไปมันก็ไม่ว่าถ้าผมมีคนอื่นเป็นเจ้าของเราทําอย่างนั้นไม่ได้ ว่าเจ้าของเขาบอกว่าของตรงอันนี้วางไว้ตรงนี้นะถ้าเราไปแตะต้องเข้าเจ้าของเขามาก็ว่าเอานี่ร่างกายก็เหมือนกันถ้ามันเป็นเราจริงเป็นของเราจริงเราก็จะต้องบังคับมันได้ว่านี่เธอไอเรื่องความหิวนี่มันยุ่งจงอย่าหิวต่อไปเลยนะฉันเบื่อหน่ายเต็มทีแล้วเหน็ดเหนื่อยมามา,มากแต่คืนเหนื่อยแบบนี้ฉันทนไม่ไหวถ้ามันเชื่อเราไหม กินมันแค่พอเคยกินวันละหนึ่งกิโลวันนี้กินสิบกิโลให้มันอิ่มไปสิบวันทำได้ไหมมันก็ไม่ได้ต่อไปเรื่องความแก่ความเสื่อมของร่างกายบอกกับเขาที่บอกนี่ฉันเลี้ยงเธอมานะเธอต้องการอะไรฉันก็หาให้ทุกอย่างแต่ว่าเธอจงอยากแก่นะถ้าขืนแก่และฉันมันยุ่งจงอย่ากแก่ต่อไป ให้ทรงกายอยู่อย่างนี้แล้วก็หาหมอมาเอายากันแก่บ้างหาฤาษีมาเสกกันแก่บ้างหาเวทมนต์คาถามาภาวนากันแก่บ้างแล้วมันแก่หรือไม่แก่มันเชื่อเราไหมมันก็ไม่เชื่อเราก็เป็นอันว่าขันห้านี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรามันมีเจ้าของเจ้าของขันห้าคือใคร ก็ได้แก่กิเลสตัณหาอุปาทานและกุศลกรรมนี่เขาเป็นเจ้าของขันห้าไม่ใช่เราเป็นเจ้าของที่ขันห้าจะปรากฏได้ก็เพราะจิตไปคบกับกิเลสตัณหาอุปาทานและกุศลกรรมเขา้าตอนนี้ถ้าหากว่าเราจะไม่ต้องการเกิดอีก <c oughs> เราไม่ต้องการมีขันห้าอีก <c oughs> เราก็ต้องแยกเลิกคบกับกิเลสความชั่วของจิต ตัณหาความทะยานอยากอยากของจิตอุป,ปาทานคือความยึดมั่นของถือมั่นของจิตอกุศลคืออารมณ์ชั่วก็ได้แก่ที่เรามีความคิดมีความรู้สึกว่าร่างกายมันเป็นเราเป็นของเรานั่นเองความรู้สึกอย่างนี้มันเป็นความรู้สึกที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงถ้าตัดอารมณ์อย่างนี้เส้นได้แล้วธรรมบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงความสุขมันก็เกิดกับจิต ว่าร่างกายว่ามันไม่เป็นเราไม่เป็นของเราเราทรัพย์สมบัติทั้งหลายทุกอย่างอันไหนเราที่เราจะเห็นว่ามีความสําคัญทรัพสมบัติจริงๆที่เห็นว่ามีความสําคัญนั่นก็คือร่างกายเรารักคนรักสัตว์รักวัตถุที่ท,ที่ว่ารักจริงนะความจริงมันไม่รักยิ่งไปกว่าร่างกายของเรานี่พูดกันถึงอารมณ์รักที่รักจริงๆ จะรักสามีรักพัญญารักบุตรรักธิดาบอกว่ารักมากๆเราจะพิสูจน์กันกได้เอาคนที่เขาบอกว่าเขารักมากที่สุดมาเืนเคียงข้างกับเขาเราย่องไปข้างหลังเอาถานไฟที่ลุกจนแดงชนวางไว้บนทิศาพร้อมๆกันแล้วดูทีวว่าคนไหนคนที่เ็าบอกว่ารักคนนอนมากเขายะปัดถ่านไฟที่บนทิศาคนนอนก่อนนะปัดบปนหัวของเขาก่อน คนนี้ส่ดเขาก็จะยกมือเขาไล่ปัดทานไฟบนหัวของเขาก่อนนี่สนแสดงว่าเขารักตัวเขาเองมากกว่ารักคนอื่นว่าจาที่บอกว่ารักคนอื่นรับสินรักทรัพย์สินอย่างอื่นมากกว่าตัวนี่ไม่จริงเป็นเรื่องโกหกหมดเท็ดน้อยคนนักนอกจะใช้มายาสาไถายเท่านั้นนี่เป็นอันว่าร่างกายมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราอย่างนี้ มนเมนื่อเราถอดความรักร่างกายของเราเส้นได้แล้วมันก็หมดเรื่องกันความเป็นปุญโสดาสิกิาคานาคาอรหันก็รู้สึกว่าเป็นของย่อๆเป็นของเล็กๆไม่ใช่ของใหญ่นี่พูดถึงคนมีปัญญาที่เข้าถึงมีอารมณ์ที่เข้าถึงต้องอาศัยบารมีสิบประการตามที่กล่าวมาแล้วไปนั่งไล่เบีย้ยกันทุกวันไล่เบีย้ยบารมีสิบให้มันครบถ้วนเสีย จิตใจที่พร้อมในบารมีสิบประการเรื่องการเป็นพระรหัน์ไม่ใช่ของยากอันนี้เขาบอกว่าพูดตามตํรรานะไม่บกุกคคลผู้พูดบรรลุแล้วพูดกันมาอย่างแบบตํรราสประดี๋จะมาโม,มเมกันอีกชอบโฆษณานดำนี่เป็นพระรหันีน่าบางท่านก็นเลยโฆษณาไปว่าอดอุตริมนุสธรรมก็ว,ว่ากันเข้าไปเถอะ เรื่องของใครก็ไม่เรื่องของใครไม่เคยรับเอาเข้ามาเลยระกาศเท่าไรแล้วก็ไม่ฟังว่าอย่าพยากรกันตัวเองยังไม่ได้พยากรคนอื่นจะมาพยากรก็ได้ยังไงและคนที่รับฟังก็เหมือนกันรับฟังแล้วก็ไม่ได้ใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณารับว่าโปง่ปงเปลงออกมาเลยนั่นพอดีกันเป็นอันว่าคนโฆษณากับคนรับฟังราคาเดียวกันก๋วยเตี๋ยวสองชามห้าสตังค์เหมือนกัน ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวชามละสามบาท <c oughs> อันนี้เรามาพูดกัน,นว่าคนที่เป็นพระอรหันแล้วสำหรับพระทรงตัวอยู่ได้และคราวาสไม่สามารถจะทรงตัวอยู่ได้เช่นในสมัยองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาท่านบอกว่าคนที่เป็นคราวาสเป็นอรหันแล้วจะต้องนิพพานในวันรุ่งขึ้นไม่ใช่เจ็ดวันไม่เคยเห็นหนังสือฉบับไหนบอกว่าเจ็ดวัน เมื่อวันรุ่งขึ้นปรากฏว่าถูนางยักษินนีแปลงเป็นวัวแม่รกค่อนขิดตายทุกคนบางทีฟังเทศสาวเจ็ดวันตอนนี้อาตมาก็ไม่ขอยืนยันเพราะว่าไม่เคยเป็นพระหันในสมัยเป็นครวัตและเป็นพระนี่ก็ยังสงสัยตัวเองเหมือนกันว่าเพียงแค่กนิยาณชนคนดีของพระพุทธเจ้าเข้าถึงแล้วได้ยังก็ไม่รู้ กันยานในชนไม่เราะนกว่าคนมีฌานที่ก็เลือกันว่าพระมหาวีระหรือฤษีด่งดำไม่ใช่เป็นพระรหรันเป็นพระทรงฌานอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจเลยว่าจะเข้าได้หรือไม่ได้มีจริงหรือไม่จริงยังไม่รู้เลยแต่ท่านผู้นั้นก็ย่องพยากรเสียแล้วแต่ตัวเองยังไม่รู้เนี่ยคนอื่นคืนรู้มากกว่าในชักจะยุ่งเหมือนกันเอามาพูดกันถึงว่าพระรหรัน ถ้าเป็นพระทรงชีวิตได้แคาวา่าสรงชีวิตอยู่ไม่ได้นี่เป็นปัญหาที่คนส่วนใหญ่มาถามกันเป็นอย่างมากอาแต่มาเองก็ไม่ใช่สมเด็จพระภูมิปพระภาเจ้าจะได้พูดให้เข้าใจชัดก็ได้แต่บอกว่าการเป็นอรหรนันต์นี่โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็เป็นเรื่องของอาจ,จินไตเป็นสภาวะที่ชาวบ้านไม่ควรคิดคิดยังไงมันก็ไม่ออก แม้แต่ปุถุชนคนธรรมดาปรารถนาจะคิดถึงอารมณ์ของพระโสดาบันก็คิดไม่ถึงคิดเท่าไรมันก็ผิดถอยหลังลงไปจะมาคิดถึงกําลังของบุคคลผู้ทรงฌานมันก็คิดไม่ถึงคิดไม่ออกได้แ,แต่เดาเดา,เดาพระโสดาบันจะมาเข้าใจอารมณ์ของพระอนาคามีมันก็ไม่ได้เพราะตัวยังไม่ถึงก็คิดได้แต่อารมณ์หย,ยาบๆยาบาดีตัวได้เท่านั้น พระนาคามีจะมาเข้าพิจารณาเข้าใจถึงอารมณ์ของพระอรหันต์มันก็ไม่ได้อันนี้ตามพระบาลีมีอยู่คือมาองค์สมเด็จพระบรมครูลงจากดาวดึงที่ประตูเมืองสังกัตนานครสมเด็จพระชินวรตัดถามปัญหาของปุถุชนปุถุชนตอบได้ถามปัญหาของคนที่มีฌานปุถุชนตอบไม่ได้บุนคคลที่มีฌานตอบได้ ถามปัญหาของพระโสดาบันท่านที่ได้ฌานโลกีตอบไม่ได้พระโสดาบันตอบได้ถามปัญหาของพระอนากิาคามีพระโสดาบันตอบไม่ได้พระสกิธาคามีตอบได้ถามปัญหาของพระอนาคามีพระอนาท่านที่เป็นสกิทาคามีตอบไม่ได้พระอนาคามีตอบได้ถามปัญหาของพระอรหันต์พระอนาคามีตอบไม่ได้พระอรหันต์ตอบได้ ถามปัญหาของอกคสาวกเบืองขวาเบืองซ้ายคือปัญคือวิสัยของพระภาษาวกเบืองซ้ายพระอรหันตธรรมดาตอบไม่ได้อาาสาวกเบืองซ้ายคือพระโมคคัลลาตอบได้ถามปัญหาวิสัยของพระอาคสาวกเบืองขวาพระโสดาพระพระโมคคัลลาตอบไม่ได้ภาษาดีบทตอบได้ถามวิสัยของพระสมมาสมพุทธเจ้าภาษาดีบทตอบไม่ได้พระพุทธเจ้าต้องถามให้ในภาษาดีบทจึงตอบได้ นี่เป็นอันว่าเรื่องที่เรายังไม่ถึงมันเป็นอาจินตไยนิครววาที่เป็นอาหารหันต์แล้วจะต้องตายในวันรลงขึ้นก็เป็นเรื่องไม่ควรคิดมีหลายท่านบอกว่าถ้าแบสมมติว่าทารถมีน้ำมันอยู่มาวิ่งไปถึงสถานีแล้วก็ยังจะวิ่งต่อไปได้นั่นมันเป็นรถยนต์ถ้าบังเอิญเป็นรถไฟถ้าสุดทางแล้วมันวิ่งไปไม่ได้ได้เดีว,วิ่งกลับ แต่สําหรับพระอริยเจ้าก็วิ่งกลับไม่ได้เหมือนกันถ้าเป็นหันแล้วจะถอยหลังมาเป็นพระอนาคามีสีทาคามีนี่ถอยไม่ได้นี่เป็นจุดบังคับนี่เป็นการหนึ่งเรื่องพระรหันก็เป็นสภาวะาจินไตยอย่างพระสารีบุตรเมื่อเวลาที่จะนิพพานอยู่ๆก็ไปลาพระพุทธเจ้าบอกว่าจะไปขออนิพพานในห้องที่ตนเกิด ที่มันดาครอดท่านห้องไหนท่านจะนิพพานที่นั่นอย่างพระมหาโมคัลานะเวลาที่ถูกโจนทุบท่านไม่ยอมตายเมื่อโจนไปแล้วอดีฐานประสากนกระดูกให้ติดกันเหาะมาลาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตายปณนิพพานนี่เรื่องนี้ก็ต้องคิดอย่างพระอนุมันก็เช่นเดียวกันเวลาที่ท่านจะนิพพานรู้การน,นิพพาน ว่าถ้าเรานิพานแล้วนี่บรรดาญ,ญาติจะทะเลาะก,กันฉะนั้นยึงไปนิพานบนอากาศระหว่างแม่น้ำทั้งสองฝากทางโน้นญาติข้างแม่ขะนี้ญาติข้างพ่อนิพานบนอากาศอธิษฐานเตโชธาตเผาร่างกายอธิษฐานให้กระดูกตองในกายนี่แบ่งเป็นสองส่วนตกฝั่งโน้นหนึ่งส่วนตกฝั่งนี้หนึ่งส่วนนี่เรื่องอย่างนี้เป็นเรื่องของพระอรหันต์ท่าน อันโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คงจะเป็นรหันขั้นชละพินโยหรือตริเวนเรวาพิญญาหกหรือปฏิสัมมิทายานเป็นอันว่าเรื่องนี้อจตมาไม่ขอตอบขอตอบติพียงว่าตามที่พระอาจารย์บอกมาว่าเป็นเรื่องของอิจิายจไม่ควรคิดคือมีคนถามหลายคนก็เลยบอกว่าจะขอถามพระอาจารย์ก่อนพระอาจารย์ท่านบอกมาว่าตอบเขาไปสิ ว่ามันเป็นเรื่องของไอจินไตยยังไม่ควรจะคิดถ้าอยากจะรู้จริงๆให้ทําตนเป็นพระอาหารเสียแล้วเขาจะรู้เองเหมือนกับคนที่อยู่ฝั่งทะเลฝั่งนี้คนที่อยู่ฝั่งทะเลฝั่งโน้นเขาบอกว่าโน่นในแดนโน้นมีทองคํามากมีเพชพรพลอยมากจะเดินไปทางไหนก็เต็มไปด้วยทองคําเต็มด้วยเพชดพรดพลอย แต่คนฝั่งนี้ไม่เคยเห็นทองคําไม่เคยเห็นเพชรพลอยมีแต่ผืนแผ่นดินธรรมดาคนนั้นจะมาพูดยังไงก็ตามทีดีไม่ดีแกก็หาว่าบาปทางท่านนี้ของนั้นเป็นของจริงเพราะอะไรเพราะเขาไม่เห็นเขาจะเดินไปทางไหนก็ตามมีแต่ดินมีแต่หินไม่มีทองคําไม่มีเพชรไม่มีพลอยข้อน,นี้มีอุมาชั้นใด แม้เรื่องของพระอายเจ้าก,ก็เช่นเดียวกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งแม้แต่เรื่องของพระผู้ทรงฌานและท่านผู้ทรงฌานก็เช่นเดียวกันย่อมเป็นอจินไตยคือเป็นวิสัยที่ไม่ควรคิดสําหรับบคุคคลที่ยังเข้าไม่ถึงพระบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านวันนี้ก็ขอมาสรุปเรื่องราวความการปฏิบัติความเป็นพระอาหารหันต์คือเป็นประสูดาสิกทาคานาคาพระอาหารหันต์การปฏิบัติแบบยอ่อ แต่ความจริงปฏิบัติแบบนี้ก็ไม่ใช่ยอเป็นแบบปกติของท่านที่ปฏิบัติกันมาแต่ว่าต้องใช้ปัญญาเข้าช่วยมากสักหน่อยในรกิการหนึ่งก็ได้แก่บุคคลที่เป็นฆราวาสแล้วต้องเป็นอะหันแล้วต้องตายในวันรุ่งขึ้นเอามาพูดสู่กันฟังในที่นี้ทั้งนี้ก็เพื่อจะได้เปลื้องความสงสัยว่าเพราะอะไรจึงเป็นเช่นนั้นที่ตอบไปแล้วสัส้นๆก็คือเป็นอาจินไต ั้งนี้เพราะอะไรเพราะคนตอบคนพูดเนี่ยไม่รู้เหมือนกันไปถามราชา,าย์ครับราชา,ารย์ท่านยิ้มบอกว่ามันเป็นเรื่องอาจินไตเรื่องของผู้ใหญ่เด็กจะรู้ได้ยังไงเด็กที่ไม่เคยเรียนหนังสือเลยไปถามเด็กนุบัลว่ารีดีหนังสือเขาว่าอย่างไงเด็กคนนั้นอ่านหนังสือให้ฟังเด็กที่คนไม่เคยเรียนก็ไม่รู้ว่าตัวนี้ตัวกอตัวขอตัวคอไอ้เจ้าเด็กที่ไม่เคยเรียนมันกับฟังส่งเด็ด ตอนนี้มาฟังเด็กที่เรียนอนุบาลไปฟังเด็กที่เรียนชั้นมัธยมชั้นปถมเขาอ่านหนังสือให้ฟังเขาคิดเลขให้ดูแกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้นี่กับไอ้นั่นมันผสมกันอ่านว่าอย่างนี้มันเป็นยังไงไม่รู้นี่ข้อน,นี้ชั้นใดบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายพระอาจารย์ใหญ่ท่านบอกว่าใครอยากจะรู้ว่าเป็นอหรหันต์แล้วทําไมจึงตายในวันลุงขึ้นก็ลองเป็นอหรหันต์ดู และจะได้ทราบชัดว่าคำพระพุทธธรรมหลักขององค์สมเด็จพระบรมครูเขาทำไมจึงเป็นเช่นนั้นอันละบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านฉบ,บับการฉล,ลุกสรุปคาเป็นพระอาาริยเจ้าความจริงย่อดดีง่ายดีในการปฏิบัติอย่างนี้ก็สะดวกดีเหมือนกัน ไม่ต้องไปจับนี่ต้องไม่ต้องไปจับนั่นให้มันเกะก,กะเหมาะสําหรับบรรดาท่านผู้บรษัรท่านหลายที่มีวิสัยเป็นสุขวิปะสะัสสโกสําหรับวันนี้มองดูเวลามันก็หมดเส็แล้วความจริงสองหน้านี่รู้สึกว่าพูดไวไปหน่อยเพราะใช้เวลารีบจะรวบรัฐมันจํากัดก็ต้องขออาภัยเกี่ยวบรรดาท่านผู้ตุโบราณผูร้รับฟังสวัสดี